โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบ o net ปี ห้าหก นะครับ ข้อที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ข้อที่ ยี่สิบเก้า บอกว่าค่ากลางของข้อมูลในข้อใดมีความเหมาะสมที่จะใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลของกลุ่มนะครับ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนักตัวแทนของชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สอง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของจำนวนหน้าของหนังสือที่คนไทยอ่านในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ สาม มัธยฐานของจำนวนเงินที่แต่ละคนใช้จ่ายต่อเดือนของคนไทยนะครับ สี่ ฐานนิยมของความสูงของนักเรียนห้องหนึ่ง ห้า ค่าเฉลี่ยของฐานนิยมกับมัธยฐานของคะแนนสอบของห้องเรียนทั้งโรงเรียนนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนักตัวแทนของชาวเชียงใหม่นะครับ เป็นค่าเฉลี่ยแต่ไม่กำหนดช่วงเวลานะครับ เพราะฉะนั้นตัดไปก่อน ข้อที่สองนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของจำนวนหน้าของหนังสือที่คนไทยอ่านในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ แล้วก็บอกช่วงเวลาชัดเจนด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นไปได้ครับผม สาม มาตรฐานของจำนวนเงินที่แต่ละคนใช้จ่ายต่อเดือนของคนไทยนะครับ บอกเป็นมาตรฐานนะครับ คือถ้าจะหาทั้งประเทศทั้งทีควรจะหาเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ข้อสี่นะครับ ฐานนิยมของความสูงของนักเรียนนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าใช่นะครับ เพราะบอกเป็นฐานนิยม ถ้าแบบห้องหนึ่งมีผู้หญิงมากกว่าคะแนนไอตัวเลขก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ห้านะครับ ค่าเฉลี่ยของฐานนิยมกับมาตรฐานของคะแนนสอบของนักเรียนทั้งโรงเรียนนะครับ ข้อนี้ ตัดออกไปแน่นอนนะครับ เพราะว่า โดยปกติแล้วฐานนิยมกับมาตรฐานนี้เราต้องเลือกมาสักอย่างนะครับผม เพราะฉะนั้นข้อที่เป็นไปได้มากที่สุด น่าจะเป็นข้อที่สองนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของจำนวนหน้าของหนังสือที่คนไทยแต่ละคนอ่านในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับผม ข้อที่ สามสิบ นะครับ ข้อใดอยู่ในขั้นตอนของการสำรวจความคิดเห็นนะครับ เราต้องมาดูก่อนนะครับว่าขั้นตอนการสำรวจความคิดเห็นนี้มันมีอะไรบ้าง หนึ่งนะครับ ก็คือการกำหนดขอบเขตของการสำรวจนะครับ สอง ก็คือการกำหนดวิธีเลือกตัวอย่างนะครับ สาม ก็คือสร้างแบบสำรวจความคิดเห็นนะครับ สี่ ก็คือประมวลผลและวิเคราะห์ผลการสำรวจนะครับ เพราะฉะนั้นจะเหลือเป็นข้อห้านะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อห้าครับผม